มีเคสเพื่อนของครูพี่เอได้ทำประกันชั้น2บวกไว้ แล้วจอดรถไว้นะคะ แล้วก็ถูกรถคู่กรณีชนแล้วหนีค่ะ เคสนี้เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าประกัน2บวกและ3บวกจะซ่อมรถของเราไม่ว่าจะถูกหรือผิด กรณีรถชนรถ และสามารถระบุคู่กรณีได้นะคะ แต่ชนแล้วหนีหาคู่กรณีไม่เจอจะซ่อมให้ไหม กรณีนี้นะคะ ความคุ้มครองจะเกิดขึ้นเมื่อเราสามารถแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบถึงผู้ขับขี่รถยนต์ของคู่กรณี หรือหมายเลขทะเบียนรถยนต์ของคู่กรณีได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังให้หมายรวมถึงกรณีที่เราสามารถแสดงภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอที่พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่ารถของเราโดนชนนะคะ ให้เรานำหลักฐานนะคะ แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวัน แล้วก็แจ้งบริษัทประกันให้รับทราบ เคสนี้โชคดีค่ะ ที่กล้องวงจรปิดของสถานที่เกิดเหตุ ได้บันทึกภาพขณะรถโดนชนไว้ได้อย่างชัดเจน แต่ไม่เห็นป้ายทะเบียนรถของคู่กรณีนะคะ และเพื่อนของครูพี่เอก็รอบคอบค่ะ ได้ถ่ายภาพหลังเกิดเหตุโดนรถชนไว้อย่างชัดเจน เคสนี้ก็เลยสามารถเคลมประกัน2บวก หรือถ้ามีประกัน3บวกก็เคลมได้ปกติค่ะ รู้ไว้จะได้ไม่เสียสิทธิ์ เคลมได้จ้า ครูพี่เอ๋นิภาพรที่ปรึกษาประกันทีมอาจารย์แดงค่ะ